นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารอเนกประสงค์หน่วยวิทยาบริการ วิทยาลัยสงฆ์ขอนแก่นจังหวัดกาฬสินธุ์โดยกิจกรรมในครั้งนี้ครับเป็นพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารสำนักงานสองชั้น ซึ่งเป็นอาคารอเนกประสงค์ของหน่วยวิทยาบริการ ใช้งบประมาณก่อสร้าง สิบ ล้านบาท ซึ่งเป็นเงินที่ได้มาจากการบริจาคของคณะสงฆ์จังหวัดกาฬสินธุ์ข้าราชการพ่อค้าประชาชน และผู้มีจิตศรัทธา มีวัตถุประสงค์เพื่อรองรับการขยายตัวด้านการศึกษาของคณะสงฆ์และประชาชนในเขตจังหวัดกาฬสินธุ์และพื้นที่ใกล้เคียงครับ อาจจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการศึกษาพระพุทธศาสนา และการศึกษาระดับอุดมศึกษาในภูมิภาค โดยอาคารสำนักงานจะเป็นศูนย์กลางในการบริหารจัดการและให้บริการทางการศึกษาแก่พระภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไป ปัจจุบันมีการเปิดการเรียนการสอนอยู่สองระดับครับ คือระดับประกาศนียบัตรการบริการกิจการคณะสงฆ์ระดับปริญญาตรีหลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยวิทยาบริการจะเปิดการเรียนการสอนอีกหนึ่งหลักสูตร คือหลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชารัฐศาสตร์